ไหมกับการที่เขามีพี่เป็นพี่ชาย
ทั้งพีทั้งที
อ่า
ก็มีบางอย่างอย่างเช่นตอนนี้คือบาร์บี้คือไม่รู้จักไม่เอากลัวผมกลัวผมบาร์บี้ไม่ชอบเล่นไดโนเสาร์
อ่า
เอ
แล้วก็แบบ
อตามพี่
อ๋อไดโนเสาร์ไม่มีผม
เออไม่ไม่ชอบผมบาร์บี้แล้วก็เล่นวิ่งไล่จับกับพี่เล่นเล่นแบบไดโนเสาร์สู้กันอย่างเงี้ยวิ่งในคอกพี่ชนล้มกระแทกลงปึ๊กวิ่งต่อไม่ร้องไห้
เออ เออไม่ลองไม่เป็น
ใช่อันนี้คือได้พี่มาแต่ถ้ากลับกันเป็นพี่สาวและน้องชายก็น้องชายอาจจะเล่นบาร์บี้
อ๋อ
อ่า
ก็ดีแล้วที่ไม่เป็นแบบนั้น
เออ
จริงๆพี่ครั้งพี่ทีพี่ทีพี่ทีนี่คือเขาช่วยเลี้ยงไหมครับช่วยปรามไหมครับเพราะเขาผ่านประสบการณ์มาก่อน
ผมเคยสังเกตนะพี่ทีเขาช่วยนะแบบว่าคอยบอกว่าน้องอย่าไปเล่นอันนี้เขาคอยดึงดึงน้องไว้นะแต่เขาก็เหมือนดึงผ่านๆอ่ะแบบ
อ่า ทำทำเฉย
แบบ
ดึงให้พ่อกับแม่เห็น
เขาเป็นสายละมุนไหม
ให้พ่อแม่สบายใจ
จริง
ดึงผ่านๆแบบ
เขาอาจจะยังไม่รู้จักวิธีอ่ะเขาก็แค่ห้ามแต่ถ้าน้องยัง
ๆอ๋อ
อืม
ทำอยู่อ่ะเขาก็จนปัญญาเหมือนกัน
เหมือนเขา
จนปัญญา
เหมือนแบบดึงดึงแล้ว
ไม่หยุด
แล้วแต่ละกัน
ใช่หรือว่าบางทีก็เดินมาฟ้องมามีอัญญาทำอันนั้นอันนี้ส่วนอัญญาก็คือเร็วมากตอนนี้เวลาไอวาทำอะไรแบบปีนมามีดูอัญญาปีนหัวโป๊กแบบมังกี้อะไรเงี้ยเขาดู
อ่า
เออ
การ์ตูนไง
หัวโปหัวโป
หัวตกลงมาหัวโป๊กอะไรเงี้ยฟ้องเก่งเดี๋ยวมันอัญญาโทรหามามีแต่มามียืนอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
มามีอัญญาปีนอย่างเงี้ยฟ้องเก่งอัญญา
แต่
อะไรอย่างพี่พี่พีอ่ะ
แต่ น้องพี่เออ
พี่พีก็นำนำเลยเป็นคนนำ
นำเลยผู้นำ
เป็นคนนำน้องแบบว่า สมมุติว่าได้ยินเสียงลงมาข้างล่างได้ยินเสียง ก็คือหันไปมองที่โต๊ะก็คือน้องพีวิ่งรอบโต๊ะอยู่แล้วก็มีไอวานยามวิ่งไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขา
ใช่ ภาพภาพในบ้านคือสามคนไอวาอัญญาน้องพีเล่นกันแต่ไม่ใช่เล่นน่ารักนะคะต้องนึกถึงภาพที่เล่นกันแบบ
เล่นด้วยกัน
โวยวายแบบสนุกที่สุด
สนุกที่สุดสมมติน้องพีลงลงไปเขาอัญญากระโดดขี่หลังกันตุ๊บตุ๊บตุ๊บเงี้ยเออ
ใช่
ซึ่งจริงมันเป็นภาพตอนที่เราท้องว่าถ้าเรามีลูกแฝด
มันจะเป็นอย่างนี้ไหม
มันในฝันมันเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่ามันยิ่งขั้นกว่า
หรือ
ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลย
ก็ดูนะพี่ทีมดิ
คิดว่าบ้านจะสงบสุขแต่ไปด้วยเด็ก
แต่แต่สังเกตไหมว่านี่ก็คือยังไม่ได้พูดถึงพิธีเลยนะ
แต่
ๆอ่าใช่
อ่าเพราะว่าพิธีเขาแยกไป
มุมหนึ่งคือรื้อของเล่นกันแบบเสียงดังหันไปอีกมุมหนึ่งพิธีนั่งอ่านหนังสือ
โอ้
ตั้งใจแล้วตั้งใจ
ต่อเลโก้
ใช่ตอนเลโก้
อะไรเงี้ยเออ
จิ๊กซอว์
อยู่เงียบ
อยู่เงียบๆคนเดียว
รู้สึกว่า ถ้าอยากจะหามุมสงบให้มองไปทางนี้
ๆอ๋อ
เออ แล้วก็แบบเออ
ล่าสุดคือน้องพีก็ยื่นข้อเสนอมาว่าไม่อยากให้พ่อแม่มี
น้องพี่เออเออ
พี่น้องเออ
น้องแล้ว
ใช่
ผมเหนื่อยที่จะเลี้ยงมาก
เออเขาช่วยเลี้ยงนะเนี่ยเออ
ตรงนี้มันเกิดยังไงเล่ายังไง
ปิดประตูไปเลย
แล้วเขามีเหตุผลด้วยอ่ะแบบว่าเออเพราะว่าแบบน้องแบบมีสองคนน่ะแล้วคือเขาทดลองมาแล้วว่าเขาไม่สามารถแบบเซิร์ฟสองคนได้
เออ
น้องพีไม่มีสองน้องพี
เขา เขาน้องพีไม่มีสองน้องพีน้องพีเพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะน้องพีก็ต้องดูคนนี้วันหนึ่งวันหนึ่งก็ต้องก็ดูคนนี้น้องพีไม่สามารถจะแยกร่างมาแล้วแล้ว
โอ้ งานยุ่งมาก
แยกร่างออกมาเนี่ย
คนที่เลี้ยงน้องหนักมาก
เออ
นำน้องลุยอย่างเดียวเลยรื้อของ
จริงๆคำถามนี้มันมาจากไหนเขาเริ่มมาจากอะไรทำไมเขาถึงระบายความในใจออกมาขนาดนั้นต้องดู
มันเกิดจากอะไร
เพิ่มเปิดเกิดมาจากว่าถึงรอบที่เราจะต้องไปจ่ายค่าฝากไข่
อืม
คือน้องเอลซ่าที่นางยังอยู่ในช่องแข็ง
อ๋อ
เราก็เออยังรักษาเขาไว้อยู่แล้วก็ไปจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็คุยกันว่าเออถึงจ่ายกันก็เลยหันไปถามเขาไงว่าเออน้องพีเนี่ยมีน้องแช่ตู้เย็นอยู่
ใช่ผู้ใหญ่
ตอนตอนก่อนน้องพีอ่ะน้องพีเขาบอกว่าเขาไม่เอาใช่ไหมแต่พอพี่ทีพี่ทีก็บอกไม่เอาแต่บอกแต่น้องหนาวมากเลยนะลูกน้องอยู่ในช่องแข็งแบบหนาวมากแล้วพี่ทีก็บอกเฮ้ยก็ได้
เมื่อวานนี้เราก็ถามพิธีนะพิธีบอกว่าอะไรอ่ะพิธีก็บอกว่าแม่เขาก็ไม่เอาเหมือนกันเขาไม่อยากมีน้องแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา คงเกินละเกินกว่า
เกินจะละ
ทุกวันนี้ก็ สุดทานทน
แล้ว
แล้วพ่อกับแม่ล่ะ
แล้วพี่ออยกับพี่พี่หญิงว่าไงคะอยากอยากอยากมีไหมคะหรือว่าก็ตามใจลูก
น้องเอลซ่า
คนนี้ไม่ค่อยเขวนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะหมอดู
อ่ะ
เอาว่า
หมอดูทัก
อ๋ออยากรู้ป่ะ
อยู่ดีๆหมอดูก็โทรศัพท์มาหา
ทักว่าไงฮะ
เป็นหมอดูที่แบบคนนี้เขาก็แม่นด้วยไง
อ่า
หมอดูหมอดูประจำตระกูลออย
เออคือเป็นคนที่เราแบบว่า
อ่า ให้ให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ย
เออให้ความเคารพอะไรเงี้ยอยู่ดีเขาก็โทรหาน้องสาวออยบอกว่าพี่สาวเธอยังเอ่อถ้ามีลูกปีม้าเนี่ยนะดีมากเลยส่งเสริมบีมจะรวยมาก
ไม่ต้องบอกจำนวนเงินนะไม่ต้องบอก
ออยบอกว่าอ้าวแต่มันเหลือแต่ลูกสาวเนอะมันไม่ได้มีลูกชายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกสาวก็ได้เพราะลูกสาวเนี่ยแม่จะรวย
ก็เลยไม่แบบตัดเลย อ๋อไม่จ่ายละค่าฝาก
ใช่ออยก็เลยแบบเอ๊ะเอายังไงดีก็มาปรึกษาแม่แม่แม่บี
อืม
แม่เริ่มแบบไปรับมาดิไม่รู้
เราต้องคิดถึงตอนนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปมองอนาคตตอนนี้เลี้ยงให้รอดก่อนสี่คน
เออ
อืม
ก็เลยมาก็เลยลุกผนวกผนวกกันก็เลยมาถามลูก
แต่นี้ฟังขำๆนะ
เออแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจแบบฟันธงว่า
ไม่ต้องไม่ซีเรียส
จริงๆมันก็ฟันธงไปแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละค่ะว่าแบบมันคงไม่มีแล้วเออแต่ว่าในใจความแม่ลึกๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าลูกเราอยู่ในช่องแข็งเนาะแล้วออยก็ไปถามพระเวลาไปทำบุญก็ถามว่า
อืม ทำไมอ่ะกัปตันอเมริกาเขาก็อยู่ในช่องแข็ง
พระคะ
Winter Soldier เขาก็อยู่
โอเค
ก็โอเคไม่มีใครเขาก็ไม่ได้บ่นอะไร
ถามพระว่าเอออย่างเงี้ยเขามีวิญญาณหรือยังเออฉันก็พาลึกเข้าไปเพราะ
เออ
เออ
ว่ารู้สึกว่าเราขังเขาไว้หรือเปล่าแทนที่เขาจะมีโอกาสไปเกิดอะไรเงี้ยพระท่านก็บอกว่ามีวิญญาณแล้วโยมเครียดเลย
จากเก้าสิบก็ต้องลดมาเหลือเจ็ดสิบแล้ว
ใช่ มีวิญญาณแล้วโยมแล้วก็ ก็น้องสาวก็ไปคุยกับพี่คนนึงเขาก็บอกว่าอย่าไปเครียดเลยมันก็อันนี้คือลึกมากนะมันก็เป็นวิบากของเขาที่เขายังแบบไม่ ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเกิดอะไรเงี้ยก็รออะไรเงี้ยออยก็คิดว่าโอเคออยก็ รอไว้ก่อนเผื่ออีกหน่อยไอ้ว่าอัญญานางแบบมีลูกยากอย่างเงี้ยถ้าอีกหน่อยแบบว่ากฎหมายเขาเปิดกว่านี้ก็ให้เขารับน้องเขากลับมาถ้าถ้าตัวอ่อนเขายังแบบฝากได้ยาวๆก็ฝากไปก่อนอะไร
อืมแต่ถ้ามองในมุมคือ part ของเราคือตัวอ่อนเราแข็งแรงทุกตัวอย่างที่ผลผลิตที่มีมา คือหมายถึงแข็งแรง
บางตัวจะแข็งแรงมากแข็งแรงมากมาก
มากด้วยเหรอ
แล้วก็ ปัจเจกนะเป็นตัวเป็นตัวของตัวเองด้วย
จริงๆตรงนี้เราตกลงกันยังไงบ้างกับน้องเอลซ่า
จริงๆตอนที่เราเข้าสู่กระบวนการเขาจะมีเหมือนกับเป็นพินัยกรรมอะให้เซ็นอยู่แล้ว
อ่า
ว่าถ้าสมมติว่าคนนึงไม่อยู่ เอเอลซ่าจะยังไงกับเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทั้งสองคนถ้า
อืม
เอ่อไปทั้งคู่เลยจะยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะมีการระบุอยู่ข้างในนั้นเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมแต่คือตอนนี้น้องเอลซ่าก็ยังอยู่ฝากไว้อยู่
เขาฝากไว้อยู่ครับฝากไว้
เป็นเอลซ่าอยู่
แต่ทั้งหมดสี่คนเราเก็บค่าเทอมลูกถึงมหาลัยเรียบร้อยแล้ว
ก็พอได้อยู่พอได้อยู่ถ้าเผื่อจีอย่างจีวิงเนี่ยเขาให้โอกาสเราเก็บให้เก็บค่าเทอมเราก็เก็บไปแล้วเราก็ไลฟ์ขายของ
เรื่อย
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออยากซื้อจีวิงก็เวลาเราเห็นเราไลฟ์สดใน TikTok ก็เข้ามาซื้อได้นะครับ
นึกถึงทุนการศึกษาน้อง
affiliate เลยนะ ใช่
ๆการศึกษา
ขอบคุณครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณค
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
่ะ
ค่ะ
ต้องไปงานหน้าแล้วงานนี้น้องเช็คแล้วมีวิญญาณจะไม่ต้องหาต่อ